วงลอยกระทงสายชายหญิงและชายเพื่อนพ้องน้องพี่ช่วยกันสืบสานประเพณี ช่วยกันสืบสานประเพณีสนุกสุขีแสนดีใจจัง ชุมชนบ้านตากเรานี้แสนสุขยินดีเปรมปรีอีกครั้งดีใจเอ้ยดีใจจัง ดีใจเอ้ยดีใจจังโห่ร้องดังๆชัยโยชัยโย รำวงลอยกระทงสายชายหญิงและชายเพื่อนพ้องน้องพี่ช่วยกันสืบสานประเพณี ช่วยกันสืบสานประเพณีสนุกสุขีแสนดีใจจัง ชุมชนบ้านตากเรานี้สนุกยินดีเปรมปรีอีกครั้งดีใจเอ้ยดีใจจัง ดีใจเอ้ยดีใจจังโห่ร้องดังๆชัยโยชัยโยเอาร้องดังๆชัยโยชัยโยชุมชนบ้านตากเรานี้สนุกยินดีเปรมปรีอีกครั้งดีใจเอ้ยดีใจจังดีใจเอ้ยดีใจจังโห่ร้องดังๆชัยโยชัยโยชุมชนบ้านตากเรานี้สนุกยินดีเปรมปรีอีกครั้งดีใจเอ้ยดีใจจังดีใจเอ้ยดีใจจัง